สวัสดีครับเต่าภูเขา Channel ครับ คลิปนี้ชมความเขียวขจีบนเส้นทางนครนายกปากช่อง ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์เก้าศูนย์ ครับ เส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางที่ผ่านจุดส่องสัตว์หลายจุดที่ดังๆที่นักส่องสัตว์ชอบมาดูแล้วก็ผ่านจุดกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยครับขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งสองทั้งซ้ายและขวานะครับ ก็จะมีรถราสัญจรเป็นระยะระยะ แล้วก็มีรถนักท่องเที่ยวขึ้นไปเพื่อชมความงามที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งเป็นมรดกโลกนะครับ และเป้าหมายในวันนี้ครับ เรามีเป้าหมายที่สำคัญก็คือไปล่าตาประทับบนสมุดนะครับ ลงสมุดอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศไทย ซึ่งวันนี้เราจะเอาของเขาใหญ่ครับ หลังจากนั้นเราจะแวะมาที่กมสามสิบ เพื่อที่จะดูนกเงือก
และจุดจุดนี้ครับ
คือจุดชมนกเงือกครับ กมสามสิบ เราใช้เวลาที่นี่ไม่ถึง สิบห้า นาทีครับ ก็เห็นฝูงนกเงือกบินมาจากฝั่งขวานะครับ มาฝั่งซ้ายของคลิปนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะอยู่ในระยะไกลๆก็ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็สามารถมองเห็นฝูงนกเงือกชัดเจน ซึ่งบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งเป็นมรดกโลกแห่งนี้ครับ ชมความงามของธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องเต่าภูเขา Channel ครับ และหากใครที่ชอบส่องนกส่องสัตว์ ที่นี่ตอบโจทย์ท่านครับ สวัสดีครับ
อะไรไม่เป็นไรไม่ใช่มันต้องมันไม่ต้องไปจุดชมวิวที่สามสิบอ่ะอันนี้มันเป็นโป่งไปตกคนนะ
จุดสามสิบมีโป่งที่กระทิงมากินดิน
ทำเป็นโดรน
ผักชี
จุดชมวิว ชมสักหน่อยไหมเรา